สวัสดีค่ะ MAX_NUMMMM จะพาเที่ยววัด วัดคลองเรือ วัดคลองเรือ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลวังทอง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก วัดคลองเรือ แต่เดิมมีฐานะเป็นเพียงสำนักสงฆ์มีที่ดิน หก ไร่ กระทั่งได้รับการยกฐานะให้เป็นวัด จนในปัจจุบันมีที่ดินเพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ด ไร่ โดยหลวงพ่อทวี ปพัทธสโร เจ้าอาวาสคนแรก ท่านเป็นผู้ริเริ่มยกฐานะให้เป็นวัดจนสำเร็จค่ะ พระอุโบสถสีทองหลังคาทรงจตุรมุขสวยงามมากค่ะ สร้างฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลองอยู่กลางพระอุโบสถ พระระเบียงล้อมรอบพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปางต่างๆค่ะ วัดคลองเรือมีพระเจดีย์องค์สีเหลืองอร่ามตั้งอยู่บริเวณหน้าวัด และมีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ปางต่างๆ ที่ก่อสร้างไว้ในบริเวณวัดหลายองค์ ที่ถูกรายล้อมด้วยทุ่งนาข้าวสีเขียวอันกว้างใหญ่ โดยสามารถมองเห็นได้จากระยะไกลเลยค่ะ พระพุทธรูปปางถวายเนตร พระพุทธรูปปางป่าเลไล พระพุทธรูปปางอุ้มบาตร พระพุทธรูปปางห้ามญาติ และพระพุทธรูปปางเปิดโลกค่ะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช หลวงพ่อใหญ่หรือสมเด็จพระบรมโลกเชษฐวิสุทธิยา สัทธาเทวมนุษสานัง สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะแบบสุโขทัย เป็นองค์พระที่ก่อสร้างแบบก่ออิฐฉาบปูน และทาทับด้วยสีทองค่ะ องค์หลวงพ่อใหญ่และสถาปัตยกรรมอื่นๆภายในวัด สร้างขึ้นในสมัยหลวงพ่อทวี ปภัทสโร เจ้าอาวาสรูปแรกเป็นผู้ริเริ่มและก่อสร้างทั้งหมด โดยหลวงพ่อทวีเป็นอดีตช่างฝีมือมาจากจังหวัดสุโขทัย เมื่อบวชเป็นพระ ท่านก็ทำนุบำรุง สร้างสถาปัตยกรรมในรูปแบบศิลปะสมัยสุโขทัยไว้มากมาย เมื่อพรรคพวกทั้งบรรพชิตและฆราวาสทราบว่าท่านบวชเป็นพระที่วัดคลองเรือ ทั้งมัคคทายกวัดอื่นๆในจังหวัดสุโขทัย ผลัดเปลี่ยนกันมานิมนต์พระอาจารย์ทวี ไปช่วยสร้างกุฏิวิหาร ศาลาอุโบสถถึงสี่วัด สรุปแล้วท่านเป็นพระที่ไม่มีวัดประจำ อุทิศชีวิตช่วยพระพุทธศาสนาค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับการรับชม พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ